สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถใช้งานสภาพสวยๆ1ใน100มาฝาก1คันนะครับ อึดถึกทนไว้ใจได้ครับ กว้างขวางนั่งสบาย มือเดียวป้ายแดง ไมล์แท้ครับ 77,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ เช็คศูนย์มาเรียบร้อยนะครับ การันตีไมล์แท้แน่นอน ลองชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีนะครับ Toyota Corolla Altis 1.8E ปี 2002 ครับ รถมือเดียวป้ายแดงครับ รถคุณตาใช้งานนะครับ รถสวยสภาพดีครับ สีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างต้องบอกว่าแน่นมากๆนะครับ ใครที่สนใจหาไว้ใช้งานนะครับ คันนี้สวยๆ 129,000 บาทนะครับ เช็ครถชมรถทดลองขับที่มินบุรีนะครับ คันนี้เหมาะมากๆนะครับ ใครที่หารถใช้งานสภาพสวยๆ คันนี้สวยมากๆครับ1ใน100เลยครับ ติดเรทนั้นให้ได้ครับ ลองขับมาแล้วนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นมากๆนะครับ ไมล์แท้ 77,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ เช็คที่ศูนย์มาเรียบร้อยนะครับ มี ประวัติการเช็คให้นะครับ ใครสนใจนะครับ รีบตัดสินใจเลยครับ รถสวยสภาพดีงามราคานี้จริงๆนะครับ นี่ครับ ไมล์แท้นะครับ การันตี มีใบเช็คมาเรียบร้อยนะครับ รถสวยมากๆนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมจากโรงงานนะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานเกียร์ขั้นบันได 1.8 ออโต้แอร์แบ็ก ABS Disc Brake ครับ คันนี้สภาพดีงามมากๆนะครับ ประวัติก็ชัดด้วยครับ เป็นรถของคุณตานะครับ คุณตาใช้งานนะครับ ก็ดูแลกันตามสภาพเรียกว่าเข้าศูนย์ตลอดด้วยครับ ใครที่สนใจนะครับ ไปเช็คชมนะครับ คันนี้คุ้มตรงสภาพคุ้มตรงเครื่องสดแน่น เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ครบครับ รถสายจอดนะครับ คุณตาก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ ดูนะครับ ภายในใหม่มากนะครับ ดูกระเป๋าจิงโจ้นะครับ ตึงเปี้ยเลยครับ แทบจะไม่เคยยัดของเข้าไปเลยนะครับ ภายในสวยสะอาดนั่งสบายครับ เบาะผ้ากำมะหยี่เดิมจากโรงงาน แน่นๆ ฟูๆ ตึงๆครับ นี่นะครับ ของแท้นะครับ ราคา 129,000 บาทนะครับ คันนี้ระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์นะครับ ใครที่หารถใช้งานนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ มีตำหนินะครับ ก็คือ มอเตอร์กระจก ขึ้นลงด้านหลังนะครับ ยังทำงานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวดูแลให้หรือใครจะรับไปเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวลดให้ครับ ก็ไปชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ แล้วก็ตามสีนะครับ จะมีริ้วรอยนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ ดูแลเท่าไหร่นะครับ คุณอาก็ใช้อย่างเดียวนะครับ ก็แจ้งมาชัดนะครับ สีมีริ้วรอยมีตำหนินะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ มีรอยนะครับ ก็ แต้มสีหรือทำสีก็ได้ครับ คือใช้งานได้อยู่แล้วครับ รถไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรเลยนะครับ ใครรับสภาพแบบนี้ได้ความสดของเครื่องยนต์ช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์ภายในงามๆครับ ตรงนี้ถือว่าเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ รถเคยแตะมานะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ แตะมาด้านซ้ายนะครับ นิดหน่อยนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจหาใช้งานนะครับ เช็คชมดูก่อนได้เลยครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ รถสวยเดิมมากๆนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีโครงสร้างการันตีไมล์แท้นะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ เน้นสภาพ เน้นความสดของเครื่องยนต์ เกียร์ช่วงล่างคันนี้ครบมากๆนะครับ น็อตไม่ขยับเลยครับ ดูได้ครับ ด้านหน้าด้านท้ายสวยๆครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ หวังว่าจะสวยถูกใจนะครับ รถสวยนะครับ รถคัดมาเช็คมาแล้วนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ใครที่ชอบหรือกำลังหารถใช้งานก็ชมดูก่อนนะครับ การันตีแล้วนะครับว่าไมล์แท้แน่นอน 77,000 กิโลเมตร และก็ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ สีสวยเงาฉ่ำ มีริ้วรอยตามการใช้งานเล็กน้อยเพียงเท่านั้นนะครับ ใครที่รับสภาพและสนใจหาไว้ใช้งานนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ ราคานี้สภาพนี้นะครับ ดูรถเช็ครถทดลองขับมินบุรีนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปเช็คได้เลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ มือเดียวป้ายแดง Altis ปี 2002 1.8 ออโต้